สวัสดีครับ เป็นไปตามคาดหลังจากที่ Apple ปล่อย iOS 15 ตัวเต็มมาเพียงวันเดียว Apple ก็ปล่อย iOS 15.1 Beta 1 ตามออกมาให้อัปเดตกันต่อเหมือนในปีที่ผ่านมาเลยครับ ที่ปล่อย iOS 14 ตัวเต็มมาเพียงวันเดียวก็มีเบต้าใหม่ตามออกมาทันทีสำหรับการปล่อยอัปเดตในครั้งนี้ปล่อยออกมาสำหรับนักพัฒนาที่ลงทะเบียนเอาไว้ก่อนนะครับ เวอร์ชันสำหรับผู้ใช้ทั่วไปน่าจะตามมาในเร็วๆนี้ เพื่อนๆที่ลงทะเบียนติดตั้งโปรไฟล์เบต้าเอาไว้ สามารถอัปเดตต่อเป็นเบต้าใหม่ได้เลยนะครับ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่ติดตั้ง iOS 15 เวอร์ชัน RC เอาไว้ก่อนหน้า และไม่มี iOS 15 ตัวเต็มมาให้อัปเดต ตอนนี้อัปต่อเป็น iOS 15.1 Beta 1 กันได้เลยครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะติดตั้ง iOS 15.1 เวอร์ชัน Beta สามารถดูวิธีลงทะเบียนและติดตั้งได้ฟรี ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้เลยครับ นอกเหนือจาก iOS 15.1 Beta แล้ว วันนี้ Apple ยังปล่อย iPadOS 15.1 Beta 1 watchOS 8.1 Beta 1 tvOS 15.1 Beta 1 และ macOS Monterey Beta 7 ออกมาให้อัปเดตกันด้วยครับสำหรับการอัปเดตในครั้งนี้จากเครื่องที่ติดตั้ง iOS 15 เวอร์ชันเต็ม ขนาดไฟล์จะใหญ่มาเลยนะครับ บน iPhone 12 Pro Max ขนาดไฟล์อัปเดตอยู่ที่ 5.43 GB เพราะจะเป็นการอัปเดตเวอร์ชันใหม่ทับเวอร์ชันเก่าไปเลยครับ ของเพื่อนๆใช้เครื่องรุ่นไหนขนาดไฟล์อัปเดตเท่าไหร่ คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆกันได้เลยนะครับ เราไปอัปเดตแล้วไปดูกันครับ เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนี้มีอะไรใหม่แก้ไขอะไรบ้าง ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ผมจะได้ทราบและทำคลิปแบบนี้บ่อยๆ และอย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆในทุกวันด้วยครับ ภายหลังการอัปเดตหมายเลขบิวใหม่ของ iOS 15.1 Beta 1 คือ 19B5042H ครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้มีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมในหลาย ๆ ส่วน เราไปเริ่มกันที่การอัปเดตโมเด็มเฟิร์มแวร์ การอัปเดตใหม่นี้มาพร้อมกับการอัปเดตโมเด็มเฟิร์มแวร์ใหม่อีกครั้ง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเชื่อมต่อแบบไร้สาย และแก้ไขปัญหาต่างๆที่พบ เพื่อนๆที่พบปัญหาในการสลับระหว่าง 4G 5G หรือปัญหาการเชื่อมต่ออื่นๆ ที่พบหลังจากที่อัปเดตเป็น iOS 15 เวอร์ชันใหม่นี้มีการแก้ไขแล้วครับสำหรับหมายเลขเวอร์ชันของโมเด็มเฟิร์มแวร์นี้จะแตกต่างกันไปตามเครื่องแต่ละรุ่นนะครับ บน iPhone 12 Pro Max มีการอัปเดตใหม่ ของเพื่อนๆ มีการอัปเดตกันบ้างหรือเปล่าครับสำหรับการอัปเดตเป็น iOS 15.1 นี้ คุณสมบัติ SharePlay ของ FaceTime ที่ Apple บอกว่าจะเลื่อนไปในการเปิดตัว iOS 15 ตัวเต็ม ตอนนี้เปิดให้ใช้แล้วใน iOS 15.1 ครับ คุณสมบัตินี้ทำให้เราสามารถแชร์เพลง วิดีโอ หน้าจอของ iPhone หรือ iPad กับเพื่อนๆ ในเวลาที่สนทนาผ่าน FaceTime ได้เลยครับ ซึ่งมีประโยชน์และน่าใช้สุดๆ เพื่อนๆที่รอคุณสมบัตินี้อยู่ ตอนนี้พร้อมให้ใช้งานแล้วนะครับ ไม่เพียงเท่านั้น เมื่อเราเข้าไปที่การตั้งค่า FaceTime เพื่อนๆจะเห็นว่าไอคอนการอ่านชื่อสายเรียกเข้ามีการอัปเดตไอคอนใหม่ จากเดิมที่เป็นรูปโทรศัพท์ ตอนนี้อัปเดตเป็นรูปกล้องในแบบ FaceTime แทนแล้วครับ นอกจากนี้ Apple ยังอัปเดตไอคอนในการตั้งค่าของแอปโทรศัพท์ด้วยครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าไอคอนการอ่านชื่อสายเรียกเข้าก็มีการอัปเดตเป็นไอคอนใหม่เช่นเดียวกันครับ ในส่วนของการตั้งค่ากล้องก็มีการอัปเดตชื่อคำสั่งเช่นกัน จากเดิมคำสั่งข้อความในภาพ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นแสดงข้อความที่ตรวจพบ เพื่อให้สื่อความหมายในการใช้งานได้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ ที่สำคัญสำหรับ iPhone 13 รุ่นใหม่ทั้ง 4 รุ่น ใน iOS 15.1 Apple ได้เพิ่มการรองรับการถ่ายวิดีโอแบบ ProRes มาให้ใช้งานกันแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามในการอัปเดตครั้งนี้ Apple ไม่ได้ระบุว่ามีการแก้ไขบั๊กสำคัญอะไรบ้างนะครับ เราคงต้องมารอดูกันต่อไป เพื่อนๆที่อัปเดตแล้วเจอบั๊กอะไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมช่วยส่ง feedback ไปที่ Apple เพื่อทำการแก้ไขครับ ทั้งหมดนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงหลักๆ ใหม่ล่าสุดใน iOS 15.1 Beta 1 เดี๋ยวเราไปทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่กันต่อ ผลลัพธ์ที่ได้จะดีกว่า iOS 15 หรือไม่ เพื่อนๆ ติดตามได้ที่นี่ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ